สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววิว Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของจิ๋วทั้งหมดกันนะ ก็ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูของจิ๋วที่ปั้นเองกันก่อนนะ เราจะใช้เป็นดินพวกนี้ปั้น ดินอย่างเงี้ยปั้น มีหลายสีเลยนะ รีวิวดินก่อน แต่สีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินเหลือน้อยมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เราเอาดินออกก่อนนะ ก็จะมีเป็นมากะลองนะคะ โอเค แล้วก็จะมีไอศครีมสตรอเบอรี่ค่ะ ก็ไอศครีมบลูเบอรี่นะคะ ดอกไม้ค่ะ นะเป็นดอกไม้สีชมพู เป็นดอกไม้สีน้ำเงิน ก็มีชีสนะคะ แล้วก็จะเป็นไอศกรีมหลากรสเลยแหละ โอเค เอ่อ ที่ปั้นเองไปแล้ว ต่อไปไปดูของจิ๋วที่ซื้อมา ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มมัดค่ะ ก็ชมพู่นะ ปลาทูอยู่ในเข่งนะ แล้วก็ข้าวโพด นมนะคะ ขนมบาเก็ตค่ะ มีพาย พายแอปเปิ้ลกับพายสตรอเบอรี่นะคะ ก็ ปลาทู มีใบตองอยู่ข้างหลังนะคะ แครอทค่ะ ก็เฟรนช์ฟรายนะ ปลาค่ะ เออเป็นขนมปัง แล้วก็จะเป็นลูกอมนะคะ ก็ยังมีลูกอมอีกสองอันนะ ก็อันนี้ ก็จะเป็นข้าวน้ำพริกปลาทูจากดอนหอยหลอดนะคะ ตอนนั้นเราไปซื้อไง ก็จะเป็นกระทะ มีข้าวน้ำพริกปลาทูอันนี้จะน่ารักกว่านะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดู ก็จะเป็นโดนัทนะคะ อืม ก็จะเป็นมีดกับเขียงนะคะ โอเค แล้วก็เป็นลูกชิ้นที่ทำเองนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะ มัน มันหลุดอะ โอเค ทำเองมันเละแล้วนะ ก็จะมีมาร์ชเมลโล่ ผัก ก็จะเป็น เอ่อขนมชั้น กับขนมถ้วย แล้วก็มีเป็นมาการองนะคะ แล้วก็ขนมโกใต้นะ ที่มันเห็นเหมือนถักเปียนี่แหละ แล้วก็คัพเค้กนะคะ เอ่อโค้ก เอ่อรอสักครู่นะคะ อ้าไม่นะ แป๊บหนึ่ง ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกชิ้นที่ทำเอง แล้วก็เห็ดค่ะ ก็เป็นข้าวกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ ก็คุกกี้ ก็เฟรนช์ฟรายนะ มีแบบเฟรนช์ฟรายอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นเค้กนะคะ ขอหยิบ นี่ก็จะเป็นกล้วยค่ะ ก็จะเป็นเยลลี่ ก็จะเป็นเค้ก เอ่อ อันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเค้กอันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูภาพรวมกันเลยนะ อึ๊บ จัดแป๊บนึงนะคะ จัดแป๊บหนึ่ง นี่นะของจิ๋วทั้งหมดของเรา เดี๋ยวโฟกัสกล้องให้ดู เอ้ย มันไม่ยอมโฟกัสอะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย